สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับมาพี่น้อง มาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มา เว้าม่วนส่วนหัวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาเว้าเรื่อง สัพเพเหระคือเก่าแล้วครับมื้อนี้อันมื้อนี้อาจจะมาเว้าเรื่อง การใช้ชีวิตแบบพอดีพอดี แบบพองาม แบบพอเพียงของผม แบบพอดีนะครับ <laughs> การใช้ชีวิตของผมก็คือแบบ บ่ว่าจะเป็นการกิน การกินก็ มีความพอดีของของมันอยู่ครับ กินหลาย ก็แน่นท้องก็อืดท้อง กินน้อยร่างกายก็อ่อนเพลีย บ่มีแรง หิว นี่คือความบ่พอดี การใช้ชีวิตของผมทุกมื้อนี้ก็คือ ใช้ชีวิตโดยความพอดีคำว่าพอดี ทุกคนอาจจะจะรู้จักดีว่าพอดีเห็นบ่ พอดีของผมก็คือ เดินสายกลาง กินหลายก็ลำบากกินน้อยก็ ลำบากร่างกายอ่อนเพลียบ่มีแรง หิว คือผม ก็ผ่านประสบการณ์การผ่าตัดนิ่วถุงน้ำดีมาครับพี่น้องเนาะระบบย่อยอาหารผมก็เปลี่ยนไป เลยให้การใช้ชีวิตของผมมันเปลี่ยนไปนำ การกินก็ต้องเปลี่ยนไปตาม ก็เลย มาเล่า ม่วนชวนหัวพี่น้อง ได้สู่ฟังว่า หาเที่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่กับน้อง ว่าการใช้ชีวิตแบบพอดี บ่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เงินใช้แบบพอดีก็ได้ ใช้แบบฟุ่มเฟือยก็ลำบาก ผมก็เคยประสบผ่านมาเรื่องการใช้เงิน ไปทางอบายมุขหลายๆอย่าง ใช้แบบเกินตัวคือบ่พอดี นี่คือ ความรู้สึกของผมมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ อาจเป็นความสุขสนุกสนานไป บ่ได้หวังว่าไผสิเฮ็ดตามหรือว่าหยังดอกเฮ็ดไปเพื่อความสุขเจ้าของ ได้บันทึกได้จดบันทึกไว้ ในคลิป YouTube ฝาก YouTube ไว้ว่าประวัติเจ้าเองอยู่นี่ เวลาเราจากโลกนี้ไปหรือตายไปลูกหลานก็อาจจะอาจจะไม่เห็นว่าเออ พอเรานี่ยังพูดได้เว้าได้อยู่ <laughs> บ่ว่าจะหลายปี คือความสุขพี่น้องแบบพอเพียง เดี๋ยวก็คือมาเล่าความพอดีสู่พี่น้องฟังหาเทียมมีประโยชน์คำว่าพอดีนะพี่น้องเนาะ ถ้ารู้จักคำว่าพอดีทุกอย่างมันก็จะ เดินไปได้ได้ดี ก็ มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่พี่น้องฟังซุมื้อถ้าสมองเขาบ่หยุดคิดนะพี่น้องเนาะ หาเทียบเป็นแนวทางให้พี่น้อง ได้ไปปฏิบัติตามก็เลยมาบอกสู่พี่น้องฟังว่าร่างกายผมมัน <laughs> ขาดอีหยังไปอย่างหนึ่งคือขาด ถุงน้ำดีระบบย่อยอาหารเปลี่ยนไป ชีวิตผมก็ต้องเปลี่ยนไปการกินผมก็ต้องเปลี่ยนไป ร่างกายผมก็เปลี่ยนไปคือกัน การกินหลายผมก็อ้วนกินน้อยผมก็บ่มีแรงก็ผมก็ต้องใส่วิธีการ เอาความพอดีมาใส่เดินสายกลางพี่น้อง ก็เป็นถ้าเทียบเป็นข้อคิดดีๆเลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ความพอดีของของคนเฮาเนี่ยมันอยู่จุดใดคันกินหลายมันก็ลำบากกินน้อยก็ลำบาก ทุกเรื่องเลยครับคันมีความพอดีแล้วก็อยู่ยาก เงินทอง คือกันเลยครับพี่น้องเอามาเปรียบเทียบใช้ชีวิตได้กัน ได้คือกัน ก็ มื้อนี้ก็ มาบอกซ้ำนี้แล้วพี่น้องหาเทียมันมีประโยชน์ผมก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ก็ ทนฟังเด้อพี่น้องเด้อ คันจังใดก็ ชอบอิหยังก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้องถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับ <laughs> คือทำสนุกสนานแค่แค่เราเป็นประวัติ ไว้ให้เจ้าของไว้บันทึกร่างกายเจ้าของไว้ เพื่อลูกหลาน มาเห็นเวลาเขา ตายหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของของของผมครับก็เลยได้ทำขึ้นมา สนุกสนาน มีสติกินแบบพอเพียงครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ